ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดร้อยปีของเซี่ยงไฮ้หรือตลาดเฉินอี้เหมี่ยวนั่นเองนะครับ ที่แห่งนี้นะครับจะเห็นว่าร้านค้าหลาย ๆ ร้านนะครับ อยู่ในรูปทรงของอาคารที่โบราณ และก็มีความสวยงามมาก ๆ เลยทีเดียว เขาบอกว่าใครที่มาเซี่ยงไฮ้เนี่ยถ้ามาเที่ยวที่นี่ช้อปปิ้งที่นี่ถ่ายรูปที่นี่เนี่ยเหมือนเดินอยู่ในเมืองจีนสมัยโบราณเลยทีเดียวครับ ที่นี่เป็นศูนย์การค้าที่นักท่องเที่ยวหลาย ๆ คนนะครับมาจับจ่ายใช้สอยซื้อทั้งของกินเสื้อผ้าของฝากเยอะแยะไปหมดเลยครับบรรยากาศสวยงามมาก ๆ เลยเดี๋ยวผมจะเก็บภาพไปฝากทุกท่านด้วยนะครับ
เฉินหวังเหมี่ยวหรือตลาดร้อยปี เป็นตลาดเก่าแก่ของผู้ตงเมืองเซี่ยงไฮ้ อาคารบ้านเรือนบริเวณนี้เป็นสถาปัตยกรรมโบราณสมัยราชวงศ์หมิงและชิง ตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมแบบจีนโบราณ และมีความเก่าแก่มากกว่า 100 ปี ที่ทุกวันนี้ยังสามารถคงความงดงามไว้ได้อย่างดีเยี่ยม ที่นี่มีทั้งร้านขายอาหาร ร้านขนมพื้นเมือง และยังมีขายของที่ระลึกต่างๆ มากมาย อาหารขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือเสี่ยวหลงเปาเข่งนี้นั่นเองค่ะ
ท่านผู้ชมครับและอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ขึ้นชื่อของเซี่ยงไฮ้ก็คือเสี่ยวหลงเปานั่นเองเสี่ยวหลงเปาที่นี่ไม่เหมือนบ้านเรานะครับเพราะว่าลูกใหญ่มาก คนจีนเนี่ยเขาต้องใช้หลอดนะครับในการปักเสี่ยวหลงเปา แล้วก็ดูดเอาน้ำซุปที่อยู่ข้างใน แป้งจะคล้ายๆแป้งซาลาเปานะครับแต่เป็นแป้งบางแล้วก็ข้างในจะมีไส้แล้วก็มีน้ำซุปที่อร่อยมาก เดี๋ยวผมจะลองซื้อชิมดูแล้วก็ ชิมเผื่อท่านผู้ชมด้วยครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมอย่างที่บอกนะครับ น่าทานไหมครับ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงศูนย์หยกแล้วนะครับหยกนี่ถือว่าเป็นเครื่องรางและก็อัญมณีที่นำโชคให้กับคนที่สวมใส่นะครับ คนจีนนิยมมากเลยนะครับกับการนำหยกมาทำเป็นเครื่องประดับนะครับ และขณะนี้หยกที่ดีเขาจะมีวิธีการดูอย่างไรเนี่ยข้างในศูนย์หยกนี้เขามีคำแนะนำไว้บอกกับพวกเราชาว Giffarine ด้วยครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมตามผมมาเลยนะครับว่าหยกที่เซี่ยงไฮ้นี้จะมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างตามมาเลยครับ ท่านผู้ชมครับ ก่อนที่เราจะไปช้อปปิ้งกันต่อเนี่ยนะครับ เราแวะเติมพลังกันด้วยอาหารกลางวันมื้อพิเศษกันอีกดีกว่านะครับ อาหารกลางวันที่ภัตตาคารแห่งนี้นะครับ ที่ขึ้นชื่อก็คือไก่แดงนั่นเองครับ ผมเองก็ยังไม่เคยทานนะครับ หน้าตาของอาหารที่ชื่อว่าไก่แดงเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูด้านใน แล้วก็จะทานเผื่อท่านผู้ชมด้วยครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปช้อปปิ้งกันต่อ ที่ตลาดที่เรากำลังจะไปนี่ก็มีของให้ช้อปปิ้งมากมายเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือตลาดเถาเป่านั่นเอง จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปทานก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับอาหารมื้อนี้เนี่ยอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยก็ดูจากโต๊ะนี้เป็นตัวอย่างนะครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นปลาแล้วก็จริงๆอาหารมีเยอะกว่านี้ใช่ไหมครับ และเป็นไงบ้างครับไก่แดง
ไก่แดงอร่อยมากเลยไม่ทันเลยเหลือแต่ตีนเมื่อกี้
<laughs> นี่คือไก่หมดไปเรียบร้อยหมดแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ครับ ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ อร่อยมาก หนังกรอบนิ่มมากค่ะ
นะครับ ตอนนี้อยู่ในท้องเรียบร้อยแล้วครับ ดูสีหน้าของทุกท่านอิ่มไหมครับ
ค่ะ
อิ่ม ครับ
คุณผู้ชมคะ ในช่วงหน้าเราจะพาทุกท่านไปยังแหล่งช้อปปิ้งชื่อดัง ที่รวมสินค้าแฟชั่นไว้อย่างมากมาย ที่เรียกได้ว่านักธุรกิจของเราต้องอดใจไม่ไหว หิ้วกันคนละหลายถุงกลับไปฝากทีมงานที่เมืองไทยกันเลยทีเดียว ช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ